รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ The Diary มีดีที่เดินทางกลับมาเจอคุณผู้ชมแล้วนะครับ สัปดาห์นี้จะมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆที่ไหน อาหารอร่อยๆและกิจกรรมอะไรรออยู่บ้าง จะมีที่ไหนบ้างนะครับ ไปชมพร้อมๆกันได้เลย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ The Diary มีดีที่เดินทางกลับมาเจอคุณผู้ชมแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับสำหรับในสัปดาห์นี้เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปทำบุญกันก่อนที่จะไปทานอาหารแล้วก็พาไปดูที่พักนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่วัดป่าสว่างบุญนะครับผมหรือว่าวัดที่มีเจดีย์500 ยอดที่อยู่ข้างหลังของเรานี่เองนะครับ ชื่อเต็มของเขานะครับตามข้างหลังของผมเลย พระมหารัตนโลหะเจดีย์ศรีศาสนโพธิสัตว์นะครับผมคุณผู้ชมครับก็เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเที่ยววัดกันนะครับผมใครที่ไม่เคยมาแนะนำเลยว่าให้มากันตามบอมมาได้เลยครับ ที่นี่นะครับมีเจดีย์องค์ประธานนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางถึง 50 เมตร และข้างล่างนี้นะครับที่เราเห็นกันอยู่นะครับผมก็จะมีอยู่ 9 ชั้น มีบริวาร 500 องค์นะครับผมโดยเราจะเห็นว่า 9 ชั้นเนี่ยก็จะเป็น เจดีย์อันใหญ่ๆนะครับผม 9 ชั้น แต่ว่าข้างบนเนี่ยก็จะมีลายล้อมไปด้วยเจดีย์เล็กๆอีกนะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะขึ้นไปนะครับกราบสักการะนะครับพระเจดีย์ตรงนี้นะครับก็สามารถมาบริจาคเงินนะครับ แล้วก็นำดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับขึ้นไปข้างบนได้ครับ และผนังด้านในของเจดีย์องค์ประธานนะครับ ก็มีประดับกระจกทับทิมโดยรอบสวยงามนะครับ มีภาพ พระธาตุเจดีย์สำคัญต่างๆ ทั่วประเทศไทยมาประดับไว้ด้านบนภายในองค์เจดีย์ครับ เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมนะครับไปดูโดยรอบของวัดกันต่อครับ สำหรับใครนะครับที่เลื่อมใสในหลวงปู่ทวดนะครับผมมาที่วัดป่าสว่างบุญนะครับผมเขาก็มีหลวงปู่ทวดตรงนี้ให้กับคุณผู้ชมนะครับได้มาสักการะบูชากันด้วยครับ จากเมื่อสักครู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับที่เราอยู่ข้างหน้าตรงนู้นนะครับขับรถเข้ามาหรือว่าเดินก็ได้นะครับเราจะเจอกับพระนอนใหญ่สว่างบุญนะครับพระพุทธวิสุทธิยานจุลจักรวงศาสว่างบุญนะครับคุณผู้ชมความยาวคือ219เมตรนะครับ ใหญ่มากๆใครที่ นับถือศาสนาพุทธนะครับเป็นพุทธศาสนิกชนนะครับผมแนะนำเลยว่าควรจะต้องมากันที่นี่นะครับโดยข้างๆของพระนอนใหญ่นะครับก็จะมีเจดีย์นะครับที่มาประดับไว้อยู่ข้างๆนะครับแล้วก็เคลือบด้วยทองเช่นเดิมนะครับกับข้างหน้านะครับก็คือบอกเลยว่ายิ่งใหญ่อลังการมากจริงๆคุณผู้ชมแล้วก็โซนตรงนี้ของผมนะครับก็จะมีหลวงมีพระพุทธรูปนะครับมีหลากหลายอย่างเลยให้เราสักการะกันนะครับตรงนี้นะครับก็มีพระพุทธรูปปางปรินิพพานนะครับผมเป็นการใช้หินชิ้นเดียวแกะสลักนะครับความยาว10กว่าเมตรได้นะครับแล้วก็บอกเลยว่าหนักกว่า100ตันเลยนะครับคุณผู้ชมคิดดูหินก้อนเดียวนะครับแล้วก็นำมาแกะสลักเป็นพระพุทธรูปนะครับมากไปกว่านั้นนะครับตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งพระพุทธรูปนะครับที่หลายคนน่าจะรู้จักกันนะครับพระพุทธรูปนินการนะครับก็จะเป็นหินดำนะครับแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นทองนะครับคุณผู้ชมครับไปเดี๋ยวเราไปไหว้สักการะพระพุทธรูปกันครับ และนี่นะครับคุณผู้ชมครับวัดป่าสว่างบุญนะครับที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับผมบอกเลยว่าอยากจะให้คุณผู้ชมนะครับใครที่นับถือศาสนาพุทธนะครับได้ลองมาสักการะบูชาที่นี่กันนะครับบอกเลยว่าเป็นวัดที่ใหญ่ มากๆจริงๆนะครับแล้วก็พระพุทธรูปหลวงพ่อเยอะแยะมากมายเลยฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับยังไงตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรานั่งรถกันต่อนะครับเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปทานอาหารกันจะเป็นร้านอะไรติดตามได้ช่วงหน้าครับ
สานต่อปณิธานแห่งการให้ต่อเนื่องสู่ปีที่ 25 กับโครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาวที่บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ผสานความร่วมมือกับกระทรวงมหาดไทย โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และเครือข่ายพันธมิตรจากภาครัฐและเอกชน เพื่อส่งมอบไออุ่นจากผ้าห่มผืนเขียวรักโลกจำนวน 200,000 ผืน ให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยหนาว ในพื้นที่ประสบภัยพิบัติที่อยู่ห่างไกล และยังขาดแคลนครอบคลุม 15 จังหวัดภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อตอกย้ำแนวคิดมากกว่าความอบอุ่นคือสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืนค่ะ
ครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับทางบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชนและผู้บริหารทุกคนนะครับ ที่ 25 ปีแล้วนะครับที่ท่าน ได้กรุณา ช่วยเหลือสังคมนะครับด้วยการนำผ้าห่ม สีเขียวสร้างรอยยิ้มนะครับยามเหน็บหนาวเนี่ยนะครับร่วมกับทางกระทรวงมหาดไทยโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนะครับ ในการส่งผ่าน ความรักความห่วงใยนะครับผ่านผ้าห่มสีเขียวไปให้ท่านผู้ว่าทั้งภาคเหนือเนี่ยนะครับยืนยันว่าตอนนี้อุณหภูมิเนี่ยเริ่มลดต่ำลงอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็แนวโน้มในการที่จะเกิดความหนาวเหน็บในภาคเหนือภาคอีสานตอนบนเนี่ยนะครับก็จะเพิ่มทวีคูณเพิ่มขึ้น ที่สำคัญนะครับในช่วงของ เกิดปัญหาน้ำท่วมนะครับที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนก็ได้กรุณาส่งมอบผ้าห่มนะครับ 10,000 ผืนนะครับเพื่อไปช่วยเหลือผู้ประสบ อุทกภัยนะครับกระทรวงมหาดไทยแนะนำพี่น้องประชาชนคนไทยที่ได้รับความช่วยเหลือทุกคนก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับที่ท่านได้กรุณาให้ความช่วยเหลือมาโดยตลอด 25 ปีที่ผ่านมาแล้วก็ในปีต่อๆไปครับ
โครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาว ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2543 โดยส่งมอบผ้าห่มผืนเขียวมาแล้วจำนวนกว่า 5 ล้านผืน และลงพื้นที่ช่วยเหลือชุมชนด้านสาธารณสุข ด้านการศึกษา กีฬา และการส่งเสริมการสร้างอาชีพให้เกิดรายได้กับชุมชนอย่างยั่งยืนอีกด้วยค่ะ
หลังจากไหว้พระนะครับรับพลังบุญกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วช่วงหน้าผมพาคุณผู้ชมนะครับไปหาอะไรอร่อยๆลงท้องกันต่อดีกว่าแต่ว่าจะเป็นร้านอะไรนะครับติดตามได้ช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน สนับสนุนโดยคิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม ขนมอบกรอบตราโฮมี่ โฮมี่ อร่อยใครๆก็รู้
เอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้นะครับพาคุณผู้ชมนะครับมาทานอาหารกันบ้างเป็นร้านอาหารนะครับที่อยู่คู่สระบุรีมา16ปีแล้ววิวดีมากเพราะว่าติดแม่น้ำป่าสักนะครับผมอยู่ที่ครัวนพรัตน์นะครับอยู่กับพี่นพนะครับสวัสดีครับพี่นพ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเมื่อกี้ที่ผมพูดถูกต้องใช่ไหมครับพี่
ถูกต้องค่ะ ขึ้นปีที่ 16 แล้วค่ะ
ขึ้นปีที่16แล้วคราวนี้ถ้าพูดถึงครัวนพรัตน์อาหารเด่นๆของที่นี่คืออะไรครับพี่นพ
เราจะเน้นขายเป็นประเภทปลาแม่น้ำนะคะ ก็จะมีปลาช่อนนะคะที่เราดังเนี่ยเราขายแบบทุกโต๊ะเนี่ยก็จะเป็นปลาช่อนเผาสะเดาฟาดไฟนะคะ
อืม อืม นี
น้ำจิ้มของเราเนี่ยก็จะมีสามอย่างนะคะ
่
ก็จะมีน้ำจิ้มแจ่วนะคะ
ครับ น้ำจิ้มแจ่ว
ค่ะ
นี่ตรงนี้
แล้วก็น้ำปลาหวาน
น้ำปลาหวาน
แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ด
ครับผม
นะคะน้ำปลาหวานเนี่ยก็จะทานคู่กับ พริกทอดกับหอมเจียวนะคะ หอมทอดนะคะทานคู่กันนี่อร่อยลงตัวนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ อันนี้เราขายดีนะคะ
อืม ครับผมแน่นอนเออเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้นะครับพี่นพบอกว่าที่นี่เด่นเรื่องปลา
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเด่นเรื่องปลาครับพี่
ของเราอยู่ใกล้แม่น้ำนะคะอยู่ใกล้แม่น้ำแล้วก็อยู่ใกล้แม่น้ำป่าสัก
อือฮึ
แล้วก็วัตถุดิบเนี่ยก็จะหาง่ายนะคะ
อา
หาง่ายของเราก็จะมีปลาช่อนนะคะ ปลาเนื้ออ่อนนะคะ
ครับ
ของเราก็เด่นๆก็จะปลาเนื้ออ่อน
อานี่หนึ่ง อา
เราก็จะขายดี
เมนูที่สองเป็นปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อนค่ะ แล้วก็ปลาเนื้ออ่อนของเราเนี่ยใช้กะทิสดนะคะ ไม่ใช่กะทิกล่อง
อืม
อันนี้คือแบบผู้บริโภคทานเนี่ยก็จะรู้นะคะ
ก็จะรู้ใช่ใช่ครับ
ค่ะใช่ ทอดกรอบแล้วก็ เป็นกะทิสดที่ราดด้วยกะทิสดพริกแกงที่หอมนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็นี่อีกหนึ่งเมนูนะครับคุณผู้ชมครับชื่อเมนูว่าอะไรครับพี่
ต้มยำปลาม้าค่ะ ตัวนี้ต้มยำปลาม้านะคะ
นี
แซ่บแน่นอน
่
นะคะมีพริกขี้หนูสวนมะนาวสดนะคะตรงนี้ค่ะ
โอ้โฮ ครับผมนี่ให้คุณผู้ชมได้ดูพริกนี่ใส่ไปเยอะขนาดไหนแป๊บหนึ่งนะครับพี่นพ
แซ่บแซ่บก็ต้องก่อนแซ่บ
ผมเนี่ยคว้านแล้วคว้านอีกก็ยังจะมีเนื้อให้อยู่ข้างล่างอีกนะพี่
ค่ะ
ใส่เยอะมาก ต่อเลยครับมีปลาอะไรอีกครับพี่
ก็มีผัดฉ่าปลาคังนะคะผัดฉ่าปลาคังอันนี้สำหรับคนที่ชอบแบบรสแซ่บนะคะอันนี้อาจจะเป็นรสจัดจ้านมีความเผ็ดนะคะ
อันนี้อีก
และที่สำคัญก็จะใส่สูตรของที่ร้านนะคะ ก็จะใส่ขมิ้นขาว
อาใส่ขมิ้นขาว
นะคะ เวลาทานแล้วเนี่ยมันกัดกับขมิ้นมันเคี้ยวโดนขมิ้นขาวมันก็จะแบบได้รสอีกรสชาติหนึ่งนะคะ ตรงนี้ค่ะ
อืม ครับผมอ๋อ
ยังไม่หมดนะคะ ปลานะคะ
ยังไม่หมดนะครับ
ค่ะแล้วก็ยังจะมี
ตีเป็น ปลาอะไรต่อครับ
ปลากายค่ะปลากายของเราเนี่ยของเราทางที่ร้านก็จะทำเป็นทอดมันปลากายนะคะ
ครับ
อันนี้การันตีว่าเป็นปลากายแท้ 100% นะคะ อันนี้ทางร้านตีเองใช้วิธีการตีนวดให้แบบใช้ระยะเวลาการนวดนะคะ ค่อนข้างนานนะคะสำหรับ
แต่ว่าก็เป็นสูตรของเราเลย
ชายของเราเองนะคะ ตรงนี้นะคะอันนี้เป็นทอดมันปลากายซึ่งเป็นอีกหนึ่งเมนูที่เราขายดีนะคะ เชียร์ทุกโต๊ะเกือบติดเกือบทุกโต๊ะเหมือนกัน
ครับผม
นะคะ จะมีประมาณ6ชิ้นนะคะจานหนึ่ง
6 ชิ้นอ๋อผมพูดผิด
6 ชิ้นค่ะ
โอ้โฮ6-8ชิ้นเลย
ค่ะค่ะ
นี่ให้คุณช่วยดู ใหญ่มาก
ค่ะ
นี่นะครับ ปลายังไม่หมด เหลืออีกหนึ่งเมนูปลา
ค่ะก็เป็นเขียวหวานปลากายผัดแห้งนะคะอันนี้ตีแล้วก็มาใช้ มาผัดด้วยพริกแกงเขียวหวานนะใช้กะทิสดเป็นตัวนำในการผัดนะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีสมุนไพรก็จะมี พวกโหระพาแล้วก็มีพริกไทยอ่อนตรงนี้นะคะเคี้ยวคู่กัน
อืม ครับผม
นะคะตรงนี้ค่ะ
เหลืออีก2เมนูครับคุณผู้ชมครับก็ยังจะเป็นเมนูที่เกี่ยวกับสุขภาพอยู่
ใช่ค่ะสุขภาพอยู่ก็จะเป็นหลนนะคะหลนก็เราขายดีนะคะหลนกุ้งนะคะ
ครับ
หลนกุ้งของเราหลนเนี่ยมันมีหลนปูกับหลนกุ้งเป็นขายดีสำหรับ
อือฮึ
ผู้ใหญ่ที่ชอบทานผักนะคะส่วนมากเนี่ยจะมีผักเป็นเครื่องเคียงของเราก็จะมีขมิ้นขาวนะคะเป็นตัวชูโรงตรงนี้นะคะ
ครับ
ค่ะอันนี้ใช้กะทิสดในการทำเหมือนกัน
อาแล้วก็เมนูสุดท้ายนะครับนี่
ค่ะ ค่ะอันนี้อาจจะเป็นดูเป็นเมนูพื้นๆนะคะแต่อร่อยแน่นอนนะคะมะระผัดไข่ของเราพิเศษตรงกระเทียมโทน
อา
ค่ะกระเทียมโทนก็ เขาเรียกอะไรนะพอกินเสร็จแล้วก็ มันได้รสชาติกลมกล่อมนะคะทานคู่กันนะคะมะระอาจจะขมนิดหน่อยกระเทียมทานกระเทียมโทนก็โอเคนะคะตรงนี้
ครับ มันก็จะเข้ากัน
ใช่ค่ะ
เนาะโอ้โฮบอกเลยนะครับคุณผู้ชมครับว่าใครนะครับที่เป็นสายสุขภาพอยากจะทานอาหารที่เป็นปลา
ค่ะใช่ค่ะ
ต้องมาที่ครัวนพรัตน์เลยนะครับเปิดมา16ปีแล้วแล้วก็แต่ละเมนูให้คุณผู้ชมได้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับ หน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยเดี๋ยวต้องถามพี่นพอีกหนึ่งเรื่องเลยเพราะว่าด้วยความที่บรรยากาศดีติดน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ข้างในนี่เรียกว่าเป็นการตกแต่งสไตล์ไหนล่ะครับพี่นพเพราะว่าผมเห็นมีการเหมือนเป็นของ Vintage ของเก่าของสะสมมาตกแต่งร้านด้วย
ใช่ค่ะของเราแต่งตกแต่งด้วยสไตล์วินเทจนะคะของเก่านี่คือสะสมมานานนะคะก่อนที่จะเปิดร้านอาหารแล้วก็สะสมไว้ก่อนแล้ว
อาสะสมมานาน ครับ
นะคะแล้วก็ของเราเนี่ยนอกจาก แต่ตกแต่งด้วยสไตล์วินเทจแล้วเนี่ยของเราก็จะมีดนตรีนะคะดนตรีสดนะคะทุกวันศุกร์เสาร์นะคะกลางคืนนะคะเวลา
อืม
6 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มนะคะ
ครับผม
ทุกวันศุกร์เสาร์นะคะ2วันนี้นะคะ
นี่
ค่ะ
เหมาะมากครับคุณผู้ชมครับและที่สำคัญคือก็ขับรถมาง่ายๆเลยถ้าคุณผู้ชมเนี่ยขับรถมาจากทางกรุงเทพมหานคร จะมาที่ร้านครัวนพรัตน์ง่ายไหมครับ
ง่ายค่ะมาที่กระเบื้องหลังคาตาเพชรจะมีป้ายบอกใหญ่ๆเลยนะคะเราเลี้ยวเข้ามาเลี้ยวซ้ายเข้ามานะคะขึ้นสะพานต่างระดับมา
ครับ
จากแยกตรงนั้นมาแค่3 กิโลเองค่ะมาถึงแม่น้ำป่าสักตรงนี้ข้ามสะพานมาแล้วก็อีกครึ่งกิโลเมตรถึงเลยจับ Google Map มาได้เลยนะคะครัวนพรัตน์นะคะแก่งคอยสระบุรีหรือติดต่อที่ Facebook นะคะติดตาม Facebook ได้ที่ครัวนพรัตน์แก่งคอยสระบุรีบ้านริมน้ำป่าสักค่ะ
ครับผมโอ้โฮเจ๋งมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับบอมก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่นพมากๆที่เปิดร้านตั้งแต่เช้านะครับต้อนรับรายการของเรานะครับผมขอบคุณพี่นพมากๆเลยนะคร
ค่ะยินดีค่ะ ได้ค่ะยินัดีค่ะขอบคุณค่ะ
บ ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับหนึ่งร้านอาหารนะครับบรรยากาศดีๆ แล้วก็อุดมไปด้วยอาหารที่เพื่อสุขภาพแบบนี้นะครับกับครัวนพรัตน์นะครับยังไงเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันครู่หนึ่งนะครับและช่วงหน้ากลับมาเจอกับ The Diary กันต่อครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนครับอาหารจานปลาและอื่นๆของที่นี่นะครับอร่อยทุกอย่างยกนิ้วให้เลยโอ้โหผมนี่ทานจนอิ่มแล้วนะครับช่วงต่อไปนะครับผมพาคุณผู้ชมนะครับไปดูที่พักบ้างดีกว่า ห้องพักจะเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็บรรยากาศเนี่ยจะเป็นยังไงติดตามได้ช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยคอตโต้ สนับสนุนโดยคิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม สนับสนุนโดยคอตโต้
คอตโต้ได้สร้างคอนเทนต์ playlist ดีๆสำหรับคนที่กำลังเลือกซื้อกระเบื้องเลือกอย่างไร อะไรที่เหมาะกับพื้นที่คุณต้องการ Let's Tile เคล็ดลับฉบับคนช่างเลือก ตอบโจทย์ใครที่กำลังซื้อกระเบื้องมองหาข้อมูลดีๆ ที่จะช่วยคุณเลือกซื้อได้อย่างถูกต้องสวยงามเหมาะกับการใช้งานลองคลิกเข้ามาได้เลยครับ นี่นะครับเดินเข้ามานะครับคุณผู้ชมครับที่นี่นะครับ Bamboo Resort นะครับคำว่า Bamboo ก็คือไม้ไผ่ที่นี่นะครับคอนเซ็ปต์ของเขาคือเขาใช้ไม้ไผ่เนี่ยในการตกแต่งที่พักนะครับข้างในนี่คือเจ๋งมากๆสวยมากๆเลยนะครับไงเดี๋ยวบอมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูที่พักของที่นี่กันตามบอมมาได้เลยครับ Bamboo Nest Resort นะครับก็เป็นรีสอร์ทนะครับสไตล์มัลดีฟนะครับไม้ไผ่นะครับก็เปิดมาประมาณ2ปีแล้ว เจ้าของนะครับเป็น ผู้หญิงสาวสวยชาวไทยนะครับได้ไปแต่งงานกับสถาปนิกนะครับชาวฝรั่งเศสนะครับคือเขามีที่อยู่แล้วก็พอได้สามีเนี่ยเป็นสถาปนิกนะครับเขาก็เลยสามารถที่จะเนรมิตนะครับเป็นวิลล่าที่หน้าตาที่แบบเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูน่ารักมากเลยและที่สำคัญคือมีเพียงแค่10หลังเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะพักที่นี่นะครับก็ต้องรีบจองกันหน่อยนะครับเพราะว่าหมดเร็วมาก10หลังเท่านั้นนะครับด้วยความที่รีสอร์ทนี้นะครับถือว่า private มากๆมีเพียงแค่10หลังเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับแต่ละหลังเนี่ยก็จะมี ที่จอดรถส่วนตัวให้1คันแต่ว่าถ้าใครมาเพิ่มเติมนะครับก็มีที่จอดอยู่ข้างหน้าให้นะครับผมมาค่อยๆเข้ามานะครับนี่เราจะเห็นได้ว่าขนาดแค่ตรงนี้ ก็มีการเริ่มใช้เป็นตัวของ ไม้ไผ่ในการตกแต่งนะครับลงจอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่นี่มีอยู่ 2 ชั้นนะครับ โดยชั้นที่ 1 ชั้นล่างตรงนี้ นะครับ ชั้นแรกนะครับก็เป็นเหมือนห้องครัวห้องน้ำนะครับ ให้กับใครนะครับที่อยากจะทำอาหารเอง ก็สามารถมาทำอาหารชั้นล่างได้มาเข้ามาดูข้างในกันครับ ตู้เย็นนะครับไมโครเวฟเตาไฟฟ้าก็มีให้จานชาม อุปกรณ์ห้องครัวทุกอย่างคือครบเลย เพราะฉะนั้นนะครับใครที่ มีความคิดนะครับที่อยากจะมาทำอาหารที่นี่ก็สามารถทำได้นะครับผมเอาละครับ อันนี้คือซอฟๆผมพาคุณผู้ชมนะครับไปดูของจริงกันบ้างดีกว่า อยู่ข้างบนแล้วตามมาครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่เห็นไหมอย่างที่ผมบอกความเป็นแบมบูรีสอร์ทของเขานะครับ ตรงบันไดก็ทำมาจากไม้ไผ่นะครับ และตรงนี้ก็เป็นไม้สานนะอ่ะโอ้โห เป็นไงครับคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าใครที่อยากจะได้ที่พักนะครับที่มีกลิ่นอายของความเป็นไม้ที่นี่ตอบโจทย์คุณผู้ชมเลยครับ ใครที่มาสระบุรีนะครับอ่ะที่นี่ส่วนใหญ่นะครับเขาใช้เป็นไม้ไผ่นะครับ ใครที่อยากจะได้กลิ่นอายของธรรมชาตินะครับ ที่นี่เหมาะกับคุณมากๆเลยนะครับผมนี่เตียงนะครับนี่ โอ้โหเจ๋งมากๆ ตรงผ้าม่านเนี่ยเขาก็ใช้เป็นสไตล์แบบผ้าไทยนะครับผ้าหม้อห้อมนะครับให้เราเนี่ยได้แบบได้กลิ่นอายความเป็นไทยอย่างเต็มที่เลยนะครับนี่ให้คุณผู้ชมได้ดูโคมไฟนี่เขาก็เลือกมานะครับให้เป็นเหมือน ที่แบบคลุมข้าวนะครับ เตียงนะครับมีเสื่อตรงนี้เผื่อว่าอยากจะมานอนตรงพื้นกันนะครับก็สามารถมาทำได้เช่นเดียวกันเลย ความพิเศษยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับข้างนอกเจ๋งกว่าด้วยเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูว่าข้างนอกเจ๋งยังไงตามมาครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับวิลล่าไม้ไผ่สไตล์มัลดีฟส์นะครับมีบ่อน้ำอยู่หน้าห้องให้กับเราด้วยนะครับผมซึ่งความพิเศษจริงๆคือตรงนี้เนี่ยเขาจะมีปลานะครับให้กับเราที่เป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยได้สามารถมาตกปลากันได้ด้วยเหมาะมากกับการมานั่งตกปลาตรงนี้นะครับ นอกจากตรงนี้นะครับที่เรายืนอยู่นะครับโซนที่พักเนี่ยจะมีเป็นมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายแล้วนะครับบริเวณโดยรอบของที่พักนะครับของ Bamboo Resort นะครับก็ยังจะมี โซนถ่ายภาพสวยๆเยอะแยะมากมายเลย ตรงนั้นก็เป็นน้ำตกที่สร้างขึ้นมานะครับให้ใครที่อยากจะถ่ายภาพก็สามารถไปถ่ายภาพกันได้นะครับผมเจ๋งมากจริงๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับมาเที่ยวที่สระบุรีอยากจะได้ที่พักที่แปลกใหม่สวยๆแบบนี้นะครับผมแนะนำเลยให้มาที่ Bamboo Resort นะครับยังไงวันนี้นะครับบอมก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณผู้ชมนะครับที่ดูรายการของเรานะครับติดตามรายการของเรานะครับและเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรายการของเราด้วยนะครับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนคอตโต้อิฐมวลเบาคิวคอนและขนมกรอบตราโฮมมี่นะครับสัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนต้องติดตามกันนะครับแต่ว่าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับบรรยากาศดีๆแบบนี้สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยคิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม สนับสนุนโดยคอตโต้